สวัสดีครับ ผม krubom ภานุพันธ์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องการใช้ตัวของ Canva เรื่องของเว็บไซต์นะครับอ่ะโอเค เมนูของตัว canvawebsite นะครับ ก็จะอยู่ในหน้าแรกเลยนะครับ แล้วก็มีคำว่าเว็บไซต์เนี่ยครับ เราสามารถกดสร้างใหม่ได้เลยนะครับ ตัว canvawebsite นะครับ มันมีข้อดีมากนะครับ คือมันสามารถสร้างได้ง่าย แล้วก็รวดเร็วนะครับ ไม่กี่นาทีเสร็จนะครับ โดยที่จะถูกแบ่งขั้นตอนเป็นดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยครับ ก็คือปุ่มดีไซน์ครับ ปุ่มดีไซน์ในที่นี้คืออะไร ก็คือเทมเพลตที่เราจะสามารถเลือกได้ครับ ว่าเราอยากเลือกแบบไหนนะครับ แล้วก็จะมีคำจำกัดให้เราด้วยนะ อย่างเช่นการศึกษาก็จะมีหน้าเทมเพลตที่เป็นเรื่องของการศึกษาให้เราเลือกนะครับ อ่ะก็ตอนนี้ก็ลองให้ทุกคนลองเลือกสักอันหนึ่ง ผมก็ลองเลือกเป็นแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ อ่ะกดมั่วๆเลือกสักหนึ่งแบบ ก็จะได้เทมเพลตออกมานะครับ เทมเพลตเนี้ยจะมีข้อสังเกตนะครับ คือถ้าเกิดมันจะเป็นเครื่องหมาย play อะไรอย่างเงี้ย มันจะเหมือนกับว่ามีแอนิเมชันที่อยู่ในตัวแล้วนะครับ มี animate แต่ถ้าเกิดเราอ่าเป็นที่เป็นเทมเพลตธรรมดาก็จะแปลว่าไม่มีเครื่องหมาย play นะครับ ก็จะเป็นเทมเพลตที่แบบ ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไร แต่เราสามารถมา animate ได้นะครับอ่าในส่วนแรกนี้เราจะทำให้รู้จักเรื่องของดีไซน์ก่อนนะครับอ่าพอเลือกได้ดีไซน์เสร็จแล้วครับ ก็เหมือนการแต่งเทมเพลตทั่วไปได้เลยนะครับ เราสามารถดับเบิลคลิกเพื่อเปลี่ยนข้อความอ่ะอันนี้ทุกคนลองเปลี่ยนข้อความดูนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ krubom ก็หมายถึงว่าของเรานะครับอ่าต่อไปอันนี้ลองเปลี่ยนเป็นอ่าเนื้อหาวิชา อ่าต่อไปอันนี้ลองเปลี่ยนเป็น อ่าอันนี้ก็จะเป็นสื่อการเรียนรู้ อันนี้ภาพกิจกรรม อันนี้การประเมินก็ว่ากันไปนะครับ โอเค อันนี้เราอาจจะทำเป็น Google Form หรืออะไรที่จะมาคอยรับชิ้นงานนะครับ แต่ใน Canva ก็สามารถทำได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมีเรียนเรียนกันต่อไป อันนี้ก็จะเป็นยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน krubom อะไรก็ว่าไปนะ โอเค เห็นไหมครับ แล้วก็สามารถจัดหน้าตาเป็นเส้นขยึกยืออะไรอย่างนี้นะครับ นี่ teacher อะไรอย่างเงี้ยก็เขียนเป็น krubom อ่ะอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกที่จะได้ทำกัน คือเรื่องของการเลือกเทมเพลตนะครับ ส่วนถัดมาครับ เทมเพลตเนี่ยเราสามารถเลือกได้หลากหลายนะครับ ก็จะมีทั้งการเพิ่มส่วนหรือการเพิ่มหน้านะครับ ผมจะเลือกของเป็นการเพิ่มหน้าก่อน เพิ่มหน้าคืออะไรครับ เพิ่มหน้าก็คือจะมีหน้าเว็บหน้าใหม่นะครับ ก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่ง ถ้าเป็นเว็บปกติแล้วมันก็เหมือนกับว่าเรามีหน้าหลักมีหน้า index แล้วเรากดหน้าถัดไป ก็จะเป็นเรื่องนั้นๆ จากตัวอย่างครับในหน้านี้เราจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด หก หน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อย่างเงี้ยครับ เราสามารถบวกไปได้ ให้เป็นหกหน้าก็ได้นะครับ อันนี้คือเรื่องของหน้า งั้นผมจะทำเป็นตัวอย่าง ผมยังไม่ตกแต่งนะครับ แนะนำเรื่องพวกนี้ให้ทุกคนได้แค่รู้ก่อน ต่อไปด้านกล่องข้อความ ผมก็เลือกมาเลยครับ เพิ่มกล่องข้อความอ่ะเกี่ยวกับ krubom ผมจะพิมพ์ให้ให้ตรงนะครับ เวลาเราทำลิงก์ต่อเราจะได้มาหน้านี้ได้ เกี่ยวกับ krubom โอเค หน้าถัดมาครับ ก็เนื้อหาวิชา ผมพิมพ์ไว้อย่างนี้นะ ทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ต่อไปหน้าถัดมาก็จะเป็น อ่าสื่อการเรียนรู้นะครับ โอเค แล้วก็อีกอันนึงครับ ก็ จะเป็นในส่วนของ ชิ้นงานภาพกิจกรรมการประเมิน ชิ้นงาน ภาพกิจกรรม แล้วก็บวกอีกหน้าหนึ่งครับ การประเมิน การประเมินการสอนอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะมีหน้าต่างๆครับ ต่อไปครับ เรามาพูดถึงส่วนครับ ส่วนในที่นี้ก็ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของ ในส่วนที่หนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับ krubom แล้วเราอยากพูดอะไรบ้าง อย่างเช่นถ้าเกิดผมเพิ่มส่วนลงไปก็จะเป็นหน้าต่อส่วนลงมาในส่วนนี้เลยนะครับอ่าผมถ้าเกิดผมจะพิมพ์เป็นส่วนก็คือประวัติ ผมยังไม่ตกแต่งนะครับ อ่าประวัติ ประวัติ การทำงาน โอเคผมลองเพิ่มส่วนไปอีกนะครับ อาจจะมีเรื่องของ การสอนอ่ะ เรื่องของประวัติการสอน นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ เป็นคนอะไรยังไงชื่อเล่นอะไรติดต่อติ๊กตง ติ๊กต็อกยังไงแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะอันนี้จะเป็นส่วน แบบนี้ผมแบ่งไว้สามส่วนแบบนี้นะครับนี่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับโอเค งั้นเรามาดูกันต่อครับแล้วดีไซน์ล่ะมีอย่างอื่นอีกไหมครับในหน้านี้ครับเราก็สามารถเลือกดีไซน์ได้นะครับเขาบอกว่าแทนที่ปัจจุบันเราก็สามารถแทนที่เป็นปัจจุบันได้อย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาพวกนี้ครับมามาใช้ได้นะครับเกี่ยวกับ krubom อย่างเงี้ยหรือเราเปลี่ยนประวัติอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าเป็น เมื่อกี้ผมเขียนว่าอะไรนะข้อมูลพื้นฐานใช่ไหมครับ เราสามารถหยิบพวกนี้มาแทนได้เลยนะครับก็แล้วแต่เราจะตกแต่งเนาะเราก็สามารถเลือกได้นะครับก็เหมือนกันนะจริงๆมันมีเทมเพลตแบบนี้เราสามารถกดลูกศรกลับนะครับแล้วเราไปดูรูปอื่นๆก็ได้นะครับ เลือกได้เลยนะครับเราก็ลองเลือกดู ถ้าชอบอันไหนก็ลองเลือกอันนั้นนะอย่างเช่นอ่ะผมชอบอันนี้ผมก็ เอามาแทนส่วนปัจจุบันอย่างเงี้ยครับหน้าตาของเว็บเราก็จะมีหลากหลายแล้วแต่ใครจะตกแต่งใครจะไปทีมเดียวกันก็ได้นะครับในส่วนนี้ครับจะเป็นการเพิ่มส่วนและการเพิ่มหน้านะครับ ในส่วนตรงนี้ครับก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ